ไปเลย สวัสดียามแลงครับพี่น้อง ร้านค้าน้อยหน้าบ้านนะครับเนาะ ย่างลูกชิ้นกับย่างไส้กรอก มื้อนี้ครูอ๊อดบ่ได้ขายนะพี่น้อง แต่ว่าพี่สาวขาย อุดหนุนพี่นะครับเนาะ นี่ แต่ว่าย่างเองนะพี่น้อง ร้านค้าน้อยหน้าบ้านครูอ๊อดเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าเป็นของพี่สาวนะครับเนาะ โอ้ ย่างลูกชิ้นกับไส้กรอกครับ นี่ อุดหนุนพี่สาวหลังเลิกเรียนครับพี่น้อง อัปเดตขนมมื้อนั้นนะครับเนาะพี่น้อง หายไปแล้ว นี่ เดี๋ยวมีเวลาว่างๆ ค่อยเอามาเติมนะครับเนาะ จะได้ฮู้ว่าเด็กน้อยมักอันใดบ่มักอันใดพี่น้อง สั่งแล้วนะว่าครูอ๊อดเอาอันนั้นมา เอาอันนี้มา จัดไปครับพี่น้อง ร้านค้าน้อยหน้าบ้านก็สิประมาณนี้ครับ โอ้ น่ากินมากพี่น้อง โอ้ สวยงามพี่น้อง ฮอทดอกแดงในตำนานแล้วก็บีลักกี้ เอ็นหมูแบบ โอ้โห ราดน้ำจิ้มครับพี่น้อง น้ำจิ้มก็ใหม่ๆ สดๆ โอ้ น้ำจิ้มแบบในตำนาน น้ำจิ้มแบบที่ตามหาพี่น้อง ผู้ใดละตามหา <laughs> ข่อยละ ซิมครับพี่น้อง สมอยากสมหิวพี่น้อง ไผหิวก็แวะมาเด้อครับ ร้านค้าน้อยหน้าบ้าน พี่สาวเป็นคนขาย อันนี้ข่อยก็อุดหนุนไป 50 บาท อื้อหือ อากาศหนาวๆ มาย่างลูกชิ้นพี่น้อง บีลักกี้ครับ เอ็นหมู ฟินมาก